สวัสดีครับ เมื่อวานมีปรากฏการณ์ประหลาด เรียกว่าเป็นหนึ่งในร้อยหนึ่งในพันหนึ่งในแสน เลยก็ว่าได้ครับ คือมีการรีวิวสินค้าของผม ซึ่งก็คือน้ำยารมดำร้อน ให้หนึ่งดาวครับ แล้วมีความเห็นว่า หลอกลวง ไม่ดำ อืม ก็ขายมาสิบปี ขายมาผมว่าเป็นแสนชุดแล้วล่ะ รมดำปืนเนี่ยก็น่าจะรม รมเป็น เป็นหลายแสนกระบอก คือมันไม่ได้รมดำแค่บุคคลพลเรือน แต่ว่าของผมเนี่ย รมดำในกองทัพด้วย ทั้งกองทัพไทยและกองทัพเพื่อนบ้าน อืม รมดำหน่วยราชการด้วย ทั้งตำรวจ ป่าไม้ อส ก็อย่างที่เรียนนะครับว่าผลิตภัณฑ์ผมเนี่ย รมดำปืนใหญ่ด้วย รมดำถึงขนาดจรวดนำวิถีด้วย ไม่เคยเจอครับ ที่บอกว่าหลอกลวงแล้วก็ไม่ดำ ไอ้ไม่ดำเนี่ยก็เคยเจอครับ แต่ว่าก็มันก็ไม่ดำอยู่แล้วแหละครับ ก็มันเป็นสแตนเลส เอาไปรมดำปืนสแตนเลสมันก็ไม่ดำครับ มันรมดำเหล็ก ก็อธิบายก็เข้าใจ ท่านลูกค้าก็เข้าใจ อืม เออ ก็ปืนมันเป็นสแตนเลสอะ หรือปืนมันชุบมา มันก็ไม่ดำ เออ เขาก็ไม่ได้ว่าผมว่าผมหลอกลวงนะ ซึ่งผมก็ไม่ ไม่ได้หลอกลวงนะ ก็ไม่เคยหลอกลวง ไม่รู้จะหลอกลวงไปทำไม เออ ก็เรื่องแบบเนี้ย ผมว่ามัน มันก็ไม่แปลกหรอก เพราะว่า ผลิตภัณฑ์ดีๆ ที่ใครๆเขาก็ยอมรับกันว่าดี ยกย่องกันว่าดี อีกหลายผลิตภัณฑ์ หรือทุกผลิตภัณฑ์ ก็มันจะต้องเจอไอ้รีวิวบ้าๆบอๆแบบนี้แหละครับ ก็เรียนท่านลูกค้า ว่าอย่าไปด่าเขาเลย เพราะว่าก็จะมีหลายครั้งที่ท่านลูกค้าไปด่าแทนผม เช่น มึงโง่เปล่าวะ อะไรแบบนี้ มึงทำผิดเองนั่นแหละ อะไรประมาณแบบนี้แหละนะครับ ก็ไม่เป็นไร ผมก็หนึ่งดาวก็หนึ่งดาว ผมก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรอยู่แล้วกับไอ้ดาวอะไรพวกนี้ เพราะว่ามันจะกี่ดาวก็เหอะ มันก็ ผมก็ขายของผมมาได้สิบปีอ่ะ เออ โควิดเนี่ย คนอื่นเขาเจ๊งกันชิบหายวายป่วง โควิดมาผมออกรถ โควิดจะหมดนะผมออกบ้านอ่ะ เออ ผมก็ไม่เดือดร้อนอะไรหรอกนะ อ่ะ ก็อย่าง Liqui Moly Diesel Perk ใครๆเขาก็ยอมรับกันนะครับ ทั้งโลกว่ามันดี แต่มันก็มีคนที่ไปรีวิวบอกว่าแม่งไม่ดี ไม่ได้ผล คุณใช้มันได้ผลเป็นยังไง ผมก็ไม่เข้าใจ เออ กระป๋องนึงเนี่ยก็เท่าไหร่ หกเจ็ดร้อยมั้ง เขาก็ซื้อเติมกัน ทั้งโลกอ่ะ เออ แต่มันก็มีคนบอกว่าไม่ดีไม่ได้ผลน่ะ ไม่ ผมก็ไม่ต้องแปลกใจหรอก เพราะว่า เออ ผมจะ จะโดนบ้างอะนะ ที่ คือที่ว่ามันแปลกก็คือว่ามันเป็นปรากฏการณ์ที่เพิ่งเคยเจอไงครับ สิบปีเพิ่งเคยเจอ ขายเป็นแสนๆชุด เพิ่งเคยเจอ ว่าแม่งบอกว่าหลอกลวงไม่ได้ผล ผมว่านะ เดี๋ยวก็โดน โดน โดนคนอื่นเขาไปด่า ว่าโง่ เออ มันจะมีเสียงสุนัขพันธุ์เล็กอายุมากๆ คอยทำเสียงบ้าบออะไรไม่ทราบครับ ผมไม่เข้าใจเลย ยิ่งแก่มันยิ่ง ยิ่งประสาทแดกเนี่ย บางวันก็ทำเป็นขาพิการ ขาเจ็บอะไรก็ไม่รู้ เออ งงกับมัน อ่ะ ก็ มันก็เป็นอย่างเงี้ยแหละครับ เราก็ส่วนตัวผมเองเนี่ย เวลาจะซื้อสินค้าในแพลตฟอร์มเนี่ย ผมก็ไม่ได้สนใจอ่านรีวิวอะไรหรอกครับ อ่านเอาขำมากกว่า คือมันก็จะมีรีวิวขำๆอะ แบบว่า แม่ง มึง มึงก็ มึงก็โง่เองนั่นแหละว่ะ ก็จะไปโทษของเขาก็ไม่ได้ คือผม ผมซื้อของทาง ทางแพลตฟอร์มพวกนี้เยอะมากนะ อ่ะ อย่างเนี่ยที่เพิ่งมาส่งเนี่ย อันนี้ยังไม่ได้แกะเลยครับ นี่ก็ยังไม่ได้แกะเลยครับ อันนี้คืออะไรครับ คือยาเบื่อแมลงสาบครับ เออ ก็ไม่รู้นะครับว่ามัน มันใช้ได้ใช้ไม่ดีหรือยังไงหรือยังไม่ได้แกะก็ต้องลองดู แต่ส่วนมากเนี่ยของที่ซื้อมามันก็ มันก็ใช้ได้อะเนาะ ถ้าเรา ถ้าเราไม่โง่เองอะ เออ <coughs> ของจีน ของจีนจริงๆมันก็ มันก็ใช้ได้นะ ถ้าเราไม่คาดหวังอะไรมาก อืม คือรีวิวผมว่ามันก็บางส่วนมันก็หลอกลวงลวงโลกอ่ะ มันง่ายมากเลยครับที่ใครจะแกล้งทำเป็นสั่งซื้อของผมไป แล้วก็มาเขียนรีวิวด่าผม ก็ช่วงนี้มันก็อยู่ในช่วงที่ค่อนข้างจะลำบากเนาะ เพราะว่าไอ้พวกเลียนแบบ ไอ้พวกอะไรพวกนี้มันก็เจ๊งกันไปเยอะ ไอ้ตัวหลอกลวงจริงๆเนี่ยมันก็ ก็เจ๊งไปเยอะ ไอ้เนี่ย ไอ้คนที่รีวิวด่าผมเนี่ย ผมว่ามันตลกนะ คือตัวมันอะ มันก็ขายน้ำยารมดำด้วย แล้วถ้ามันขายด้วยแล้วมันจะสั่งของผมไปทำไม ถูกไหม ก็คือสั่งไปเพื่อจะหา จะมาเขียนรีวิวด่าผมไง ตรรกะมันแค่นั้นเองครับ ง่ายๆ พอผมกดดู อ๋อ มาจากจังหวัดนี้ อ๋อ ไอ้เหี้ยนี่มันขายอยู่ที่จังหวัดนี้นี่ไง เออ ก็ ก็ชัดเจนนะครับ ว่า ว่ามันเป็นการพยายามจะทำลายใส่ความหรือว่าอะไรอ่ะ ภาษาปากีสเรียกว่า discredit แล้วกัน เออ ก็ช่างแม่ง ส่วนใครจะโง่เชื่อมัน ก็ ก็เชื่อมันไปเถอะ ผมก็ไม่ได้ว่าอะไร เดี๋ยวสุดท้ายก็ต้องกลับมาซื้อของผมเหมือนทุกอย่างอ่ะ สุดท้ายก็ต้องวนกลับมา คุณจะไปซื้อของใครมาก่อนก็เหอะ มันเจ๊ง มันทำไม่ได้ มันไม่ได้ผล สุดท้ายคุณก็ต้องกลับมาซื้อของผม แล้วคนก็ไปอ่านรีวิวคนนั้นคนนี้มา เขาว่าดีดีดี ก็มัน มันเขียนกันเอง แต่งกันเอง สุดท้ายก็กลับมาซื้อของผมกันทั้งนั้นน่ะ ถ้างั้นมันอยู่ไม่ได้แล้วครับ สิบปี จะเห็นว่าผมไม่เคยไปซื้อของของคนอื่นมารีวิว เพราะมันไม่มีความจำเป็นครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยคำพูดปากต่อปากเนี่ย มันก็จะไปถึงกันเองแหละว่า มีแต่ของอู๋ไกรฤกษ์เท่านั้นแหละที่มันใช้ได้ เคยเรียนการตลาดนะครับ ก็ ก็ไม่ได้ไม่ได้ผมไม่ได้เรียนทางด้านบริหารหรอกนะ แต่ว่ามีเพื่อนเรียนบริหารผมไปนั่งรอเพื่อนก็เลยไปนั่งฟังกับเพื่อนด้วย ก็ได้เรียนเรื่องการตลาด สิ่งที่มีอานุภาพสูงที่สุดนะ ในการทำตลาดคือราคาครับ <coughs> เพราะราคาเนี่ยเป็นเป็นตัวเลขที่มันเห็นได้ชัด เปรียบเทียบได้ง่าย แล้วก็มันมันกระแทกใจอ่ะเออเนาะแต่สิ่งที่ยั่งยืนที่สุด แน่นอนที่สุด คือคำพูดปากต่อปาก ของคนที่ใช้จริง หมายความว่าคุณจะตั้งราคาถูกแค่ไหน หรือว่าจะจะพยายามทำการตลาดยังไงเนี่ย ด้วยราคา มันจะได้ผลแค่ในช่วงแรกๆครับ จากนั้นน่ะ ผลกระทบมันก็มา มา มาถึงตัวคุณเอง คือกำไรคุณน้อย คุณจะขาดทุน คุณจะคำนวณต้นทุนได้ไม่ครอบคลุม แล้วคุณก็จะขาดทุน แล้วมันก็ไม่ใช่ว่าจะขายได้ เพราะว่าพอคนซื้อของถูกๆไป แล้วไปใช้แล้วมันไม่ได้ดีเนี่ย สุดท้ายมันก็เขาก็ไม่ซื้อ เขาก็จะต้องไปซื้อของแพงในที่สุด มันก็เหมือนอย่างเอาอย่างผมอย่างเงี้ย ตอน ตอนแรกก็เติมดีเซลธรรมดา เครื่องพังครับ สุดท้ายก็ต้องมาเติมดีเซลพรีเมียม ง่ายๆ แล้วผมเชื่อใครก็เชื่อคนที่เขา เขา เขาพังกันมาแล้ว เชื่อคนที่เป็นช่าง ที่เขาทำไอ้รถพวกนี้มา อ๋อ เขาก็บอกบอกว่ามันต้องเติมพรีเมียมนะ เติมธรรมดามันไม่ได้ มันพัง เครื่องมันพัง เออ สุดท้ายผมก็ต้องเติมพรีเมียม ก็เหมือนกัน ราคามันก็เย้ายวนนะนะ แต่ที่สุดแล้วเนี่ย คุณก็ต้องใช้ของแพงแล้วก็ จะเชื่อถือสิ่งที่ คนที่เคยใช้ เคยทำเขา เขาบอก จากประสบการณ์ตรงของเขา มันก็เหมือนกับทุกอย่างแหละครับ ผมถึงบอกผมไม่ไม่สนใจไอ้รีวิวบ้าๆบอๆหรอก มันจ้างใครเขียนหรือมันเขียนกันเองก็ได้ ยิ่งในแพลตฟอร์มเนี่ยโอ้โห บางทีของอย่างรีวิวอย่าง คือมันมันมั่วครับมันเป็นโปรแกรมอ่ะมันเป็น เอ ไอ อ่ะ เชื่อถืออะไรไม่ได้ใครไปนั่งเชื่อรีวิวโอ้ เสียสมองอ่านเอาฮาเอาขำดีกว่า อย่างยาฆ่า แมลงสาบอย่างเงี้ย เขาก็รีวิวกันก็อ่านก็ขำดีแบบว่าเรียกแมลงสาบว่าน้องเดี๋ยวนี้ทุกอย่างก็ต้องเรียกว่าน้องหมดนะครับ ถ้าเวลาคุณพกปืนอย่างเงี้ยคุณก็เรียกว่าน้องก็ได้ น้องวันนี้พาน้องไปเที่ยว น้องตัวดำเมี่ยมเลย อะไรแบบเนี้ย พาน้องไปเดินห้าง เออพูดถึงว่าพาน้องไปเดินห้างนี่ หรือพาน้องไปเที่ยวนี่จริงๆผมก็ไม่แนะนำนะก็เคยเคยทำคลิปไปแล้วนะครับว่าเราไม่ควรพาน้องตัวดำๆของเราเนี่ยไปไปไหน มัน ตำรวจเขาจะ จะจะมีปัญหากับตำรวจครับตำรวจไม่อยากให้พาน้องไปไหน หรือถ้าเจอน้องเจอตำรวจเราจะเรียกว่าน้องก็ได้น้องน้องจาอย่างนี้น้องดาบเหรอก็ได้ได้ไหม เดี๋ยวโดนตำรวจต่อย ก็ มาเล่าสู่กันฟังอะครับก็แล้วก็จะสำคัญก็คือจะเรียนว่าถ้าไปเจอก็อย่าไปด่าเขาเลยครับก็ช่างหัวเขาเถอะครับคือพูดง่ายๆว่าช่างแม่งครับผมยังผมก็ไม่ด่าครับก็ ก็เอออยากรีวิวอะไรก็รีวิวไปเถอะ ไม่ลบด้วยครับก็ปล่อยไว้อย่างนั้นให้ ให้เพื่อนๆและท่านลูกค้าได้มีเรื่องขำขันนะครับ ก็เหมือนอย่างอย่างวันก่อนอ่านเรื่อง อ่านเรื่องไอ้ ไอ้บุหลังคาไอ้กันความร้อนอ่ะ คือผมก็คิดว่าเออเอ๊ะเดี๋ยวเราบุหลังคากันความร้อนดีไหมอะไรแบบเนี้ย มันก็ มันก็น่าใช้ได้อะนะ ก็มีคนมาบอกว่าก็มีคน มารีวิวว่ามันไม่ได้ผลน่ะเออ คือ คือคุณจะคาดหวังว่าพอบุหลังคาแล้วบ้านมันจะเย็นเป็นเป็นติดแอร์มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วอะนะ เขาบอกว่าติดแล้วอุณหภูมิต่างกันแค่ หนึ่งถึงสอง องศา เอ้า แล้วคุณจะให้มันต่างกันขนาดไหน ติดแล้วมันกลายเป็นขั้วโลกเลยเหรอ อย่างนั้นเหรอ มันมันก็ได้แค่ในระดับหนึ่งอะต่างกันมันก็หนึ่งสององศามันก็ดีแค่ไหนละ เอ้าก็อย่างหรืออย่างไอ้ Liqui Moly ไอ้อะไรทั้งหลายแหล่เนี่ย ใส่แล้วไม่รู้สึกถึงความแตกต่าง ก็ถ้ามึงรู้สึกถึงความแตกต่างได้ขนาดนั้นเนี่ย เขาจะต้องมีเกวัดกันเหรอ เออ แล้วให้มันแตกต่างไงครับ นี่มันมันไม่ใช่ทำให้แรง มันทำให้มันลดควันดำ มันมันล้างหัวฉีดล้าง ระบบน้ำมัน มันไม่ได้ทำให้แรง คุณจะให้มันแรงใส่แล้วไม่แรงไม่รู้สึกถึงความแตกต่าง ก็ควันดำมันน้อยลงหรือเปล่าล่ะ หรือบางคนก็โง่จัด ก็แม่งก็เขียนอยู่ว่าดีเซลแม่งเสือกไปเติมเบนซินเครื่องดับเลย อ้าว ก็มึงโง่เองอะ ไอ้เหี้ยก็เขียนอยู่ดีเซลดีเซลมันจะไปเติมเบนซิน บางคนก็มานั่งถามแบบว่า เอาไปเติมเบนซินได้ไหม เอ้ามันจะเติมทำไม ก็มันเขียนอยู่ว่าดีเซล จะเติมเบนซินก็เติมของเบนซินไปสิ เออ ก็มีแปลกๆแบบนี้แหละครับ อันนี้พูดถึงพูดถึงผลิตภัณฑ์ที่ที่ใครๆเขาก็ยอมรับกันนะ เออ หรืออย่างอย่างน้ำมันเครื่องเงี้ย น้ำมันเครื่องแพงๆดีๆเนี่ย ใช่ครับ ใช่ครับ ขอขอขอถ่ายคลิปหน่อยครับ หาขากินหน่อยครับ น้ำมันเครื่องดีน้ำดีๆแพงๆเนี่ย ใส่แล้วไม่ไม่แตกต่างจาก ไม่แตกต่างจากอ่าพวก น้ำมันน้ำมันธรรมดา แล้วคุณจะมันแตกต่างตรงไหนอ่ะ ทำไม เติมอ่ะสมมุติว่าคุณ คุณเติมไอ้เชลตัวแพงอ่ะ กระป๋องหนึ่งสองพันห้าคุณจะให้รถคุณเป็นเฟอร์รารี่เลยเหรอฮะ รถคุณเป็น Vios มันก็เป็น Vios คุณจะเติมแล้วมันจะกลายเป็นแคมรี่มันก็ไม่ใช่ มันก็ไม่ได้ มันก็ได้อยู่แค่นั้นแหละ เออ มัน ไม่ได้ผลก็เนี่ยแหละ มัน แต่ไอ้เรื่องน้ำยารมดำร้อนเนี่ยไม่ดำเนี่ย คือมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ ผมมาบอกมาตั้งแต่เริ่มขายแต่ไหนแต่ไรแล้วว่าถ้ามันเป็นเหล็กอะยังไงก็ดำ ชาย อ้าวผมต้องไปจัดการกับสุนัขแก่ ซะหน่อยละครับ มันมันเป็นอะไรไม่ทราบ วันนี้ป่วนมากเลย อ่ะก็คุยกันขำๆครับ เดี๋ยวจะมาคุยเรื่อง ปืนพ่นสีได้ไหม กันดีกว่าครับ ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ